นิวตี้พร้อมยัง
ไปเลย
เราได้ไม่เป็นไร
เบียร์
เฮ้ยไม่ได้กินเลย
นิวตี้ไปเร็ว
บิ๊กอัปเดตเรื่องเกย์น้อยหน่อยยังไง
เออโพสต์ล่าสุดมันเป็นกระแสฮือฮาไปหมด
ก็ เมื่อเช้าวันนั้น
เออ
วันที่ก่อนจะโพสต์อ่ะตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่าอุ๊ย
เออ
คิดอะไรไม่ออก
เออ
ปิ้ง ก็เลยเกิดโพสต์นั้นขึ้นมา
เออ
พอโพสต์เสร็จปุ๊บเราก็ไปนอน
เออ
พอตื่นขึ้นมา100,000ไลค์ภายใน3 ชั่วโมง
เออ
คนเข้าถึงประมาณ7 ล้าน
เออ
เอ้า แล้วก็ไปดูพออาบน้ำเสร็จปุ๊บ เปิดมาคือเต็มไปหมด
เออ
เปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้ว
เออ
ก็เรตติ้งดีมากฮะ
เออจริงจริงๆถ้ามองมันเป็นการที่โพสต์เพื่อแบบเล่นๆหรือว่าจริงๆต้องการที่จะแบบสื่ออะไรในโพสต์นั้น
จริง จริงๆแล้วน่ะคือส่วนตัวผมอ่ะมันไม่ได้แปลกหรอกเรื่องการโพสอะไรเงี้ยเพราะเราก็แต่งหญิงอยู่แล้วเสมอมันไม่ได้เป็นครั้งแรกของการแต่งหญิงหรือเป็นการแบบเดบิวต์ตัวเองให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือเราเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เออ
แต่เราก็พูดขำๆแต่มันดัน mass เฉยๆโพสต์นั้น
เออ
โอเคนะเราก็ไปต่อ
เออ
ก็เลยข้ามหนึ่งวันมาก็เลยเพียงแค่วันเดียวที่เราเป็นเกย์น้อย
เออ
พอข้ามวันมาตายแล้ววันนี้อยากเป็นผู้ชาย
เออ
กลับเป็นคนปกติดีกว่า
เออ คือแล้วแต่ feel แล้วแต่ความรู้
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel ครับ
ตอนนี้เราให้คำนิยามตัวเองยังไง
หมายถึงนิยามอาทิเช่น
การที่เราเป็นเออหรือคนจะคิดว่าเราจะเป็นยังไงหรืออะไร
เรายังเป็นเกย์น้อยอยู่ไหม
คือมันก็
เออ
ก็ช่าง
แล้วแต่จะคิดเนาะเพราะโลกใบนี้2025 LGBTQ+ บวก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 
เออ เออ เออ
ของเราคูณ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 
เออ
เออ
วันนี้ชอบผู้หญิงพรุ่งนี้ชอบผู้ชาย
เออ
สมมติ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับพี่ชีวิตปัจจุบัน
เออ
แต่ว่าโพสต์นั้นน่ะมันเลยกลายเป็นว่ามัน grand opening เต็มตัวประกาศ
เออว่าฉันยอมรับว่าฉันเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย
ให้โลกรู้แล้วอะไรอย่างนี
อ๋อจริงๆแล้วมันก็คิดได้หลายแบบ
้
เออ
เออ
คนคิดก็อ๋อมึงเอากระแส
เออ
สองอ๋อมึงอยากเปิดตัว
อ่า
เออ
มันแล้วแต่คุณจะคิดผมก็ให้การบ้านไป
อ่า ให้พี่คิดเอาเองเราไม่ระบุ
ใช่
ไม่มาตอนเย็นเราปิดเลย
ไม่ใช่
วันรุ่งขึ้นวันรุ่ง
เออวันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้น
ขึ้น
เออ
เราก็แบบว่า ต่างคนต่างวิจารณ์ไปเนาะมันแต่ผมชอบไงยิ่งอะไรเงี้ยคนด่าเยอะผมยิ่งชอบ
อืม
ยิ่งคนพูดถึงผมก็ขอบคุณนะครับอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีในหนึ่งวันนั้น
เออ แต่อย่างทิศทางคอมเมนต์คือพอเหมือนแบบด้วยคนบางคน
แต่
เขาก็กรีดการ์ดอยู่นะ
ที่คิดว่าเปิด ว่าเราเป็นแต่เขาก็แบบกลับชื่นชมว่าแบบเออ
จริงๆแล้วเราก็แอบดีใจนะ คนที่แบบยังไงก็รักเพราะฉันรักเธอเป็นผู้ยันฟินแลนด์
อ่า
เออ
ฉันชอบเธอทำมาหากินขยันขันแข็งเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป
เออ เออ เออ
แต่บางคนก็จะแบบ หรอ ก็เป็นแต่แรกก็ไม่ใช่หรออะไรเงี้ย
อ่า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 
แปลกตรงไหน
อ่า
เออเออ
เราก็ยิ้มชอบแสดงว่าเขาติดตามเรานี่ว่า
อ่า
เออเออ
หรอไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยนะว่าไม่รู้เลยว่าเป็น
เออตกใจ
เออ
ไม่เคยรู้เลย
มากเลยเออ
เฮ้ยดูไม่ออกอะไรอย่างงี้
เออ
แมนตลอดแมนมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อ๋อแซกูนี่หว่าแต่เราชอบเรา
เออเออ
อ่า
enjoy กับทุกคอมเมนต์จริงๆครับเราไม่โกรธใครเลย
เออ เออ
แต่มันก็อย่างที่บอก FC เราก็เขารักเราที่เป็นเราอะครับพี่ต่อให้วันนี้เราเป็นแบบไหนเขาก็ยังยืนหยัดในการรักตัวเราเหมือนเดิม
อืม อืม
เพราะบุคลิกเรามันชัดเจนมาอย่างเงี้ยเป็น10 กว่าปีแล้ว
เออ
อืม
ครับ
อย่างคอมเมนต์เรื่องเพศมันไปกระทบไปถึงลูกไหม
จริงๆผมว่าไม่น่าเกี่ยว
กลัวจะส่งไปถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกแบบอ่านได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเนาะ
อ๋อน่าจะมีเรื่องหนักกว่าเรื่องเพศไหมฮะ
โอ้ย
เออเออเออ
ถูกไหมครับคือถ้าเรื่องเพศมันนิดเดียวแต่ถ้าเกิดเรื่องปัญหาทางครอบครัว
เออ เออ
มันเยอะกว่า
เยอะ
เยอะกว่าอันนี้เบาผมว่าเบา
แล้ว เออเออ
ครับ
เออก็คือ
โพสต์นั้น engage ยอดเปิดรับรายได้ไหม
อุ้ยพันกว่าเหรียญนะพี่พอเดียว
โอ้ยไม่ธรรมดานะใช่
อ่า
อุ้ยสรรพากรเข้ามาแล้ว
ไหม
เปิด เปิดการสร้างรายได้
ก็พูดให้เข้าใจแหละพี่ก็เปิดการมองเห็นบ้างโพสต์เดียว
เออเออ
เออ
พันกว่าเหรียญ
เออเออ
เออ
เออ
โพสต์ที่สองก็
ก็ได้อยู
ทำอ่ยู่
มันมีคนเข้ามาจีบไหม
เออ
พอเหมือนแบบเออว่าเปิดว่าแบบจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
inbox เพียบ
เอาจริงเหรอนั่นนี่นี่นี่
เออ
ก็เหมือนบางคนก็อาจจะไม่ได้ตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไรมันก็อ๋อกูก็รู้อยู่แล้วว่ามึงอย่างเงี้ยกูอะไรอย่างเงี้ยเป็นบุคเป็นแบบเนี้ย
เออ
แต่บางคนก็อ๋อจริงเหรอ
เออ
งั้นก็เข้าทางเลยสิ
เออ
บางคนเนาะแบบเพื่อนๆแกล้งๆคอมเมนต์เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ
เออ เออ
แล้วจริงๆกับผู้หญิง
สรุปมีมาจีบไหมคะ
เรายังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
จะชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ
เออ
มันบ่ได้มีอย่างชอบเหมือนเดิมคือเราเคยชอบแบบไหนเราชอบแบบนั้น
อืม
แต่เราก็ชอบผู้ชายด้วย
แล้วกับเบสอะคือยังไง
ว้าย
แล้วกับเบสคือยังไง
ตายแล้ว กับเบสเป็นเพื่อนรักกันเพื่อน
นะเบส
เออ
รักเพื่อนซีเพื่อน love
เออ
จริงๆตอนนี้มีข่าวจิ้นกันเนาะ
เออเออ
เออ
ใช่คนเชียร์
เออเออ
คนบอกว่าเราโปรโมทธุรกิจเป็นการจิ้นว่าโปรโมทธุรกิจ
ฉ่ำเลย
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมทำยาดมฟินแหงเอ๊ะ
นั่น
เฮ้ย
ยาดมอยู่ไหนนะ
เออ
ไหนนะ
ภาพเข้า
เอ๊ะ ยาดมอยู่นี่หรือ
ส่งเข้าอ๋อ
ภาพเข้า
เปล่าอุ้ย
ส่ง
ภาพ
ตายแล้ว
ได้เลย
เข้า
ตายแล้ว
เออ
จริงๆแล้วผมทำยาดม
เออ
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 แล้วผมอ่ะชวนนางเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
ผมเลยว่าเฮ้ยมึงเอาเท่าไหร่วะเบสเธอเอาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนกันเนาะ
เออ เออ
เฮ้ยฉันไม่เอาโอเคไม่เอางั้นก็เลยมาถ่าย
อืม อืม
พอวันถ่ายปุ๊บถ่ายคู่กันปุ๊บ ก็เกิดแบบ
จีน
FC เขาชอบ
อ่าเขาชอบ
ผมก็เลยบอกว่าคือว่า2 บาทเอาไหม
อืม
คุยกับแม่เขานั่นแหละ
เออ
เอาสิแม่เขาบอกเอาสิ
เออ
เอา3 บาทเอาไหม10 บาทเอาไหมอะไรเงี้ยเราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่เอา
เออ
อ๋อ
แต่แม่เขาว่าเอาสิแม่เขาบอกเอา
เออไม่เอาลูกไม่เอาเออ
ลูกไม่เอาไม่เอาโอเคงั้นก็ให้ไปเลยไหนๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เออ
ครับทุกเวลาเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกการยอดขายก็เขาได้หมด คือได้เปอร์เซ็นต์หมด
ให้เราให้เปอร์เซ็นต์เขาเลย
แบ่งเขาอยู่แล้วเจตนาอยู่แล้วใช่ไหม
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อืมระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าให้เขาเท่าไหร่
ไม่ขอระบุดีกว่ามัน
อ๋อ
เออ
บาท3 บาทเมื่อกี้
พอคนเชียร์เยอะๆแบบว่ามันทำให้เราไอ้นี่จริงไหมคิดจริงไหม
เออ
จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วในความเป็นเพื่อนแต่ในเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่กล้าสาบานไม่กล้าพูดได้ว่า
เออ
ไม่หรอกไม่มีทางหรอกเผื่อเกิดขึ้นมาอ้าวมึงบอกว่ามีทางนี่แต่เผื่อมันเกิดขึ้นได้
เออ เออ เออ
ไม่มีใครกล้าไม่กล้าการันตี
มีเห็นที่คนเขาไปโยงว่าเบสเคยไปดูดวงไหมว่าเหมือนแบบที่หมอดูทำนายว่าแบบมันตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้ว่าดูดวงอะไร
คอมเมนต์แบบที่แฟนคลับอ่ะเขาขุดคลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ อ๋อ
ว่าเหมือนแบบ
อันนี้ไม่เห็นดวง
เออเนี่ยหมอดูเขาบอกว่าบุคลิกมันตรงกับเราอะไรเงี้ยเออ
อืม เออมันตรงกับเออเนื้อคู่เบส
แต่จริงๆแล้วแฟนเขามีแต่คนหล่อๆไว้นะเราดูเราอย่างนี้ดูเราสิทีนี้
เราก็หล่อไงเออ
อ๋อเหรอหมายถึงว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด
เออ
แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาแต่ว่ายังยืนหยัดว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยมาเสมอปรึกษากัน
เออ
งานการ support กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ด้วยแบบมันจิ้นมาหลายรอบคือกระแสคนมันเชียร์เยอะมากตอนเนี้ย อืมคนที่อินเยอะๆอยากจะบอกยังไง
ถามว่าเยอะไหมเยอะมากเวลาร้องเพลงอ่ะพี่ แบบ เอา รักกับเบสเป็นแฟนตลอดเวลา
อืม
เออ
ไปงานล่าสุดเพชรบูรณ์คนเต็มมาก
อืม
แล้วพูดแต่เรื่องเบสบิ๊กเบสบิ๊กตลอดเวลาอ๋อแสดงว่าคนเขาเชียร์เรานี่หว่า
อืม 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 อืม
เราก็ดีใจที่ FC เชียร์เราแต่ว่าเราก็เป็นไปเรื่องของอนาคต
อืม อืม
หมายความว่าตอนนี้เป็นหมู่กันจริงๆ
อืม
จริงๆเลย
ทำไมเราถึงแบบไปเปย์เขาเยอะเพราะเขาโดยตรงเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้รับการเปย์จากใครเราทั้ง
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขา
11 Pro Max ทั้งไปอุดหนุนของเออที่เขาขาย
มีคนเปย์จริงหรือเปล่า ก็หนึ่งเนาะอย่างที่บอกว่าเขาน่ะทำงานให้เราแบบโดยที่เขาไม่คิดค่าตัวเลย
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาโดยการที่วันนั้นน่ะไปนั่งแต่งหน้าอยู่
อืม
แล้วมองที่โทรศัพท์เขา
เออ
เฮ้ยยังใช้ iPhone 16อยู่นี่ว่าอะไรเงี้ยก็เลยเซล
เออ
พอนั่งปุ๊บโทรบอกเลขาว่าไปหาโทรศัพท์ให้หน่อยตอนนี้ภายใน 1 ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะกลับก่อน
เออ เออ เออ
ก็หาได้ก็เอาให้เลย
เออ
อ่ะเราบอกว่าเราเป็นเพื่อนเขาแล้วจริงๆเขามีคนเข้ามาจีบไหม
เบสเหรอฮะไม่มี
เออ
โสดเบสโสดแล้ว
เราคุยกับเขาเยอะไหมทุกวันเนี้ย
เยอะอยู่ครับ
หรอ
ก็โทรหากันแทบวันเว้นวัน ถ้าทุกวันก็จะดูน่าเกลียดไปเนาะ
เออ
วันเว้นวัน
เออวันเว้นวันเออ
แต่วันหนึ่งนานๆวันหนึ่งก็นานๆหมายถึงว่าคุยกันนานๆคุยนาน
นะ
2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ไม่ขนาดนั้นพี่เพราะผมทำงานเนาะ
เออ
เป็นจังหวะ
ก่อนนอนคุยก่อนนอน
คุยไหมก่อนนอน
<laughs> ก่อนนอนน่าจะไม่ได้คุย
อ๋อ
คุยหน่อยก็ได้ให้แฟนคลับเขาอินต่อ
ไม่มีบอกฝันไม่มีบอกฝันดงฝันดีอะไรอย่างนี้เนาะ
เอาเหรอ ก็เพราะ
มีฝันดีไหม
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ตั้งใจทำงานมีอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ว่าก่อนนอนผมเป็นคนนอนไม่ตรงเวลา
เออ
ครับ ก็ห้องกับประกาศตัวเนาะห้องกับความจริงเนาะ
เออ
เออเออ
อะอย่างอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ขออนุญาตถามน้องเพลงลาออกจากแสงทองฟินแลนด์เอ้ย
เออ
ใช่เขาบอกว่าจะมาสมัครเออเขาบางกระแสเขาก็อยากให้มาสมัครกับเราเราจะรับไหมถ้าเขามาสมัคร
จริงๆแล้วอันนี้จริงๆแล้ว ตัวน้องเขาอ่ะ อาจจะไม่อยากมาสมัครก็ได้
เออ
สมมติว่า
เออ
ใครอยากไปถ้าบางทีน้องอาจว่าใครจะอยากไปไม่ได้อยากกลับไปแต่
อ่า อ่าอ่า เออ เออ
FC บางคนแบบกลับไปสิ
เออกลับไปสิเออ
แล้วทีนี้ต้องถามเราใช่ไหม
อ่า
เออ
ว่า
โอเพนไหม
เราจะรับไหมถ้าเขามาสมัครจริง
ก็อาจจะยัง
เอ
ๆอ่ะ
อาจจะ
เท่ากับไม่รับ
อ
เท่ากับไม่หลับ ก็
เออ
ร่วมงานได้แต่ถ้าเกิดจะอยู่ในเครือบริษัทเดียวกันก็คงไม่ได้ครับ
เออ อืมก็คือแสดงว่าหลังจากที่เขาประกาศลาออกกับทางนู้นเขาก็ไม่ได้เคยได้ติดต่ออะไรใดๆมาเลย
ไม่เคย
อืม
ไม่เคย ยังไม่ได้เจอเลยตั้งแต่
ที่แถลงข่าว
ใช่ก็ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ไม่ได้เจอถ้าแบบผ่านกันแบบงานเดียวกันแต่ไม่ได้เห็นกันครับแต่ไม่ได้เจอกันเลย
อืม ในมุมของเราเราตกใจไหมที่เขาแบบประกาศลาออกจากวันที่แถลงข่าวที่
จริงๆอ่ะผมไม่ได้ตกใจอะไรเลยเพราะว่า ผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องของงานคนเรามันมีสิทธิ์ปรับเปลี่ยนเนาะ
อืม
มันปีหนึ่งต่อปีอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องปกติที่
อืม
อาจจะมองเห็นจุดที่มัน
อืม
สามารถพัฒนาตัวเองได้เด็กๆเด็กทุกคนมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนที่ทำงานแหละ
อืม อืม
ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆไม่ใช่เรื่องแบบแปลกเลย
อืม อ่ะอีกหนึ่งเรื่องเราเห็น ใน TikTok ที่มันเป็นไวรัลไหมที่ เรื่องชุดนอนของเราที่อดีตภรรยาเขาเอาให้อีกคนหนึ่งใส่หรือเปล่าหรือมันคนละชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
นี่มันคือชุดเดียวกันไหม
ชุดเราไหม
ถ้าเห็นในภาพเหรอฮะ
เออ
มันก็ชุดผมอะฮะ
เออ
อันในภาพมันคือชุดเรา
ใช่แต่เราไม่คิดอะไรหรอกพี่มันเป็นที่สิ่งที่ผ่านมาแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นชุดเรานั่นแหละเพราะว่าภาพนั้นก็คือของมันของเราแต่เราไม่คิดอะไรจริงๆเพราะว่า
เออ เออ
มันเคยใช้แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
เออ ไม่ได้ติดใจไม่ได้
ไม่ติดใจ
อืม
จริงๆไม่เห็นด้วยซ้ำเห็นตอนแรกก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็แค่แบบอ๋อแค่นั้น
ก็คอมเมนต์ด้วยว่าทำไมถึงเอาของคนนี้ไปให้คนนั้นล่ะอะไรอย่างนี้ไง
เออ เออ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันพอเราเลิกรากันปีกว่าแล้วมันอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้นึกถึงอันนี้เราเข้าใจได้บางอย่างเราอาจจะลืมเอ๊ะใช่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจ
อืม อืม
ทั้ง FC แล้วก็ คนสวมใส่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม อย่างคดีความตอนนั้นที่ยื่นฟ้องมันถึงตรงไหนแล้วคะอัปเดตได้ไหม
ฟ้องใคร
ยังเรายังไม่ได้บอกไงว่าเราฟ้องใคร
ตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนดำเนินการของคดี
อืม
อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ช่างเนาะ
อืม
ยังอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีแบบ ของศาลอยู่ยังไม่ตัดสิน
มีไหนจบมีไหนจบไปแล้วบ้างตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มีเรื่องก่อนหน้าเนี้ย
ผมมี
มีกี่เรื่อง
เคสเดียวหรือสองเคสมีแค่สองเคสเท่านั้น
อืม
ยังไม่จบสักเรื่อง
ยังไม่จบเรื่อง
ใช่ครับยังอยู่กลางอยู่
อืม
คือมันอยู่ขั้นตอนที่แบบสู้กันไปสู้กันมาไม่มีใครยอมเลย
กลาง จริงๆไม่ได้ว่าไม่ใช่ยอมหรอกเป็นเราเอาความ เราสู้ด้วยความถูกต้องจนถึงที่สุดมากกว่าแต่เราไม่ได้เอาชนะนะเราเอาความถูกต้องนำ
อืม อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝาก โตเกียวมิวสิกของเราหน่อยจะเปิดใกล้เห็นว่าใกล้จะเปิดวง
อ๋อ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 ปีนี้ก็นอกจากจะทำค่ายเพลงเหมือนเดิมแล้วยังทำวงดนตรีขนาดใหญ่ซึ่งรองรับเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรับงาน สอดแจ้งก็มีแบบตี 2ก็มีนะครับก็ฝากด้วยเปิดวง 8 ตุลาคมนี้ที่บ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
มันมีความพิเศษยังไงปีนี้
จริงๆแล้วเราเป็น
ขายหน่อยขายหน่อย
วงของเราอ่ะมันไม่ใช่วงหมอลำจ๋าเหมือนที่เราเคยเห็นเราเป็นวงดนตรีผสมผสานความเป็น
อืม
รูปแบบดนตรีทันสมัยนะครับผมซึ่งปีนี้ครูชาติก็เข้ามาทำโชว์ให้กับทางค่ายนะครับนำเสนอโชว์แปลกใหม่
อืม
รูปแบบเวทีฉากแสงสีเสียงก็เป็นแบบหลากหลายมิติมากขึ้นครับไม่ได้แค่แบบ เต้นร้องเรื่องอย่างเงี้ยมันมีอะไรมากกว่าร้องเล่นเต้นรำด้วย
ทุนทุน ทุนเพิ่มทุนไปเท่าไหร่
กี่ล้านปีนี้เออ
เพิ่มเยอะอยู่ครับ
15-16 ล้านได้รอบนี้
ก็ประมาณนั้นมันก็ไม่ถึงอาจจะไม่ถึงแต่ว่าก็เกือบจะประมาณนั้นครับเพราะเราใหม่หมดเลย
อ๋อ
อืม
ชุดการแสดงอะไรเงี้ย
ชุดด้วยเออ
เด็กๆรถลาแบบอุปกรณ์ต่างๆครับ
เออ
ดูแลอย่างดี
ใช่
โอเคนะ
โอเคจ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ